สวัสดีค่ะ จุ๊บแจงนะคะนิสสันPhoenix คาร์อุทัยธานีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเข้าสู่บรรยากาศนะคะ ส่งมอบรถน้องโน้ตคันนี้นะคะ รุ่น E CVT ค่ะ ราคาอยู่ที่ 539,000 นะคะ เดี๋ยววันนี้ลูกค้าก็จะเข้ามารับรถน้องโน้ตคันนี้แล้วค่ะ คันนี้นะคะลูกค้า request เองค่ะ ไม่ต้องตกแต่งอะไรมากนะคะ ก็คือเน้นเรียบนะคะ หรูดูดีค่ะ ก็พาเข้าสู่บรรยากาศส่งมอบรถของคุณคณิษฐาใจเรือนะคะ วันนี้ก็จะมาถามความรู้สึกของคุณลูกค้านะคะ ว่ารู้สึกยังไงบ้าง รู้สึกไงบ้างคะกับรถคันนี้
โอ้โฮรู้สึกดีใจมากเลยค่ะได้เห็นรถคันเนี้ยสวยมากเลยค่ะประทับใจค่ะ
ค่ะ แล้วก็
พนักงานก็บริการดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็การทำสัญญาเป็นยังไงบ้างคะ เราติดต่อกับทางไหน
เจอกันในเพจค่ะแล้วก็ติดต่อทางโทรศัพท์แล้วก็ไปถึงแล้วก็พนักงานบริการไปถึงที่เลยค่ะดีค่ะ
ทำสัญญา
ทำสัญญาไวมากวันเดียวก็ผ่านค่ะ
ค่ะ อันนี้บอกต่อไหมคะ
บอกต่อค่ะบริการค่ะ
100% ค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้ามากนะคะ ก็ถ้ายังไงสนใจนะคะ แคมเปญดีๆ เด็ดๆ ของ Nissan Phoenix ค่ะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ 056-514415 นะคะ แล้วก็เพจ Nissan Phoenix คาร์อุทัยธานีค่ะ วันนี้ก็จุ๊บแจงก็ขอฝาก Nissan Note ของคุณลูกค้าคันนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ